สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น
ควายธนูคือเครื่องรางอาคมอันทรงฤทธิ์ในสายไสยเวทโบราณ มีรูปลักษณ์เป็นตุ๊กตาควายขนาดจิ๋วที่มักจักสานขึ้นจากเส้นตอกไม้ไผ่บางเฉียบ ผสานกับดินเหนียวเพื่อขึ้นรูปเป็นหุ่น แต่หากอ้างคัมภีร์โบราณ ควายธนูที่เข้มขลังที่สุดนั้นจะต้องหล่อขึ้นจากทองแดงดิบบริสุทธิ์ที่ยังไม่เคยผ่านการแปรรูปหรือผสมโลหะอื่นใด เชื่อกันว่าเป็นธาตุที่มีพลังอาถรรพ์โดยธรรมชาติ ผู้เสกควายธนูต้องเป็นจอมขมังเวท ผู้มีจิตแน่วแน่ถึงขั้นญาณสมาธิขั้นสูง จึงจะเรียกอำนาจแฝงในหุ่นควายให้ตื่นขึ้นได้ เมื่อปลุกเสกสำเร็จ ควายธนูจะกลายเป็นผู้พิทักษ์ปกป้องเจ้าของจากภัยลี้ลับทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นอสรพิษ คุณไสย มนต์ดำ ลมเพลมพัด ภูตผีปีศาจ หรือแม้แต่มิจฉาชีพที่คิดร้ายยามวิกาล ควายธนูมีสองประเภท หนึ่ง ควายธนูมีฤทธิ์สามารถปล่อยออกไปเป็นตัวเป็นตนได้จริง ออกตระเวนลาดตระเวนรอบบ้านหรือที่นา สอง ควายธนูประจำบ้าน ตั้งไว้เพื่อคุ้มครองอาณาเขต แม้ไม่มีอิทธิฤทธิ์ปรากฏตัว แต่ยังคงป้องกันได้ในระดับพลังงานลี้ลับ เมื่อถึงวันพระหรือวันโกน จะต้องทำพิธีปล่อยควายธนู ให้เดินทางออกไปรับรู้อาถรรพ์รอบนอก คล้ายการปล่อยวัวควายออกเล็มหญ้าและยังสอดคล้องกับความเชื่อในวันปล่อยผี แม้จะไม่ทำร้ายผู้ใด แต่ควายธนูก็ยังคงเฝ้ามองและจดจำทุกสิ่งอย่างเงียบงัน เพราะบางทีสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีอยู่เพียงเท่าที่คุณเห็น
สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับผม แมนธวัชชัยธีรบัญชาสกุลกับคืนเล่าผีในค่ำคืนนี้นะครับ ผม อยู่กับพี่สุรัตน์แก่นภักดีและ แขกผู้มีเกียรติท่านนี้จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ตรงอีกเช่นเดิมนะครับ ในเรื่องของ เรื่องอะไรครับที่จะ
ผีผู้หญิงอยู่กลางสะพาน
ผีผู้หญิงอยู่กลางสะพาน
ครับ
อันนี้คือเจอในขณะที่กำลัง ขับรถเลยหรือยังไง
ก็คือผมก็เจอกำลังขับรถ
อ๋อเจอกำลังขับรถอยู่นะครับเอางั้นรับฟังรับชมได้เลยนะครับ
ก็คือเมื่อหลายปีแล้วผมไป แม่ผมมาหาที่ปทุมธานี
ฮะ
มาปุ๊บก็มาอยู่หลายวันเป็นอาทิตย์แต่นี้เขาอยากกลับบ้านผมก็เลยไปส่งแม่ที่พิษณุโลกไปไปบ้านแม่เขาอยู่ที่โน่น
ครับ
ไปส่งมาก็ไปอยู่เป็นอาทิตย์แล้วผมก็กลับมา กลับมาก็ขับรถมาเรื่อยผมชอบเดินทางกลางคืนมันเย็นสบาย
อืม
พอพอขับมากลางคืนก็ขับมาเรื่อยๆพอเข้าเขตอยุธยา ก็อยุธยาก็ใกล้สว่างเหมือนกันมันกะว่ามาสว่างที่ปทุมไงผมก็มาถึงพอขับขับมาเรื่อยๆปุ๊บ มันก็ประมาณมันจะเดือนตอนนั้นมันจะใกล้ๆปีใหม่ประมาณเดือน อะไรเขาเรียกอะไรพฤศจิกาธันวาน่ะมันก็จะมีหมอกมีควันมีอะไรอยู่ผมก็เห็น พอปุ๊บ ผมเห็นผู้หญิงวิ่งมาวิ่งวิ่งตรงตรงสะพานมันจะมีเขาเรียกอะไรสะพานอ่ะวิ่งขึ้นสะพานมา วิ่งวิ่งขึ้นสะพานมาเขาฟุตบาทของสะพานอ่ะ วิ่ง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 มาปุ๊บแต่ผมก็เห็นอยู่วิ่งแล้วก็ไปนั่งอยู่ตรงราวสะพาน พอผมขับรถใกล้ๆไปถึงปุ๊บเขาก็โดดลงลงจากสะพาน แต่นี้ผมก็นึกว่าผู้หญิง แต่ตอนนั้นยังไม่คิดว่าเป็นผีนะคิดว่าเอ๊ะ ผู้หญิงหนีอะไรมาหรือเปล่าดึกหรือว่าโดนไล่ทำร้ายมาผมก็ชะลอจอดรถ ผมก็ไปมองดู ตรงสะพานก็มองไม่เห็นผมก็เอาไฟสปอตไลท์ในรถที่แบบมีถ่านไปฉายใส่ผมก็ไปส่องส่องดู ไอ้ตรงสะพานนั้นมันก็ไม่มีน้ำมันมีแต่ดินแล้วก็มีกอหญ้าเล็กๆน้อยๆผมก็ตะโกนว่าคุณคุณเป็นไรหรือเปล่าครับ ผมก็ ไม่ไม่เห็นปุ๊บผมก็นึกว่าสงสัยตกไปแล้วกระเด็นผมก็เอาไฟฉายส่องแล้วผมก็จอดรถตีไฟแวบๆผมก็ลงเอาไฟฉายส่องดูกลัวว่า อาจจะได้รับบาดเจ็บหรืออาจจะทะเลาะมาหรือโดนทำร้ายหรือหนีอะไรมาความคิดแต่ยังไม่ได้คิดว่าเป็นผีเป็นอะไรเราก็คิดก็ส่องส่องก็ไม่เห็นลงลงไปผมผมก็ไม่เห็นผมว่าเอ๊ะ
อืม
ไปอยู่ตรงไหนผมก็นึกว่าเป็นน้ำที่แรกไปมันมันแห้งหมดเลยผมลงไปดูแห้ง
อืม ครับ
ก็ตอนนี้ก็นึกว่ามันก็มีกอหญ้าเล็กๆอยู่ผมก็นึกว่า สงสัยตกแล้วก็อยู่กอหญ้าก็จะช่วยเหลือเขาแหละ
ครับ
ไปดูแล้วไม่เห็นไม่มีเลย ไม่มีว่า ไม่เห็นไม่อะไรปุ๊บผมมาคิดอีกทีว่าเอ๊ะ ไม่ใช่แล้วอย่างเงี้ย ผมเห็นแล้วอย่างเดียวผม
อืม
ผมผมขับแล้วอย่างอยุธยาผมผมไม่อยู่แล้วกลับอยู่นั่นน่ะผีผู้หญิงน่ะ
อืม
ผมมารู้คิดไปว่าน่าจะเป็นผีถ้าไม่ใช่คนนะถ้าอย่างเงี้ยส่องส่องดูแล้วไม่ใช่คนนะถ้าคนมันก็ต้องเจ็บต้องอะไรอยู่ แต่นี่ผมก็มาเล่าให้เพื่อนฟังบอกสงสัยไม่ใช่แล้วแกโดนผีหลอกอีกแล้วนะอยู่เพราะว่าผมก็ไม่ได้คิดว่าเป็นผีไงก็ไปส่องดูส่องดูอ้าวคนมันไม่มีแล้วมันหาย
ตอนนั้นประมาณเวลาประมาณ
ตีสี่จะตีห้าแล้วไง
ประมาณตีสี่ตีห้า
ขากลับตีสี่ตีห้ามาที่ผู้หญิงใส่กระโปรงชุดแดงใส่ชุดแบบเหมือนคนแต่งงานอะ
อ้าวแล้วแถวนั้นมีมีไฟไหมตรงสะพานนั้น
ไม่มีไฟมันมืด
มืดเลย
มันมืดวิ่ง
ก็อย่างนั้นพี่เห็นตัวเขานี่ก็คือเห็นจากไฟหน้ารถพี่เองเลย
ไฟจากหน้ารถวิ่งมาผมก็นึกว่าเขาโดนแบบว่า โดนทำร้ายหรือว่าวิ่งหนีอะไรมาหรืออะไรผมวิ่งมาแล้วขึ้นวิ่งขึ้นตรงขอบสะพานเขาเรียกฟุตบาทสะพานใช่ไหม
อ่า อืมอืมอืม
คือสะพานอยู่ด้านซ้ายผมไปปุ๊บเขาวิ่งสวนมาวิ่งสวนวิ่งวิ่งเข้ามาทางเนี้ยปุ๊บเขาเห็นวิ่งวิ่งปุ๊บเขาอยู่ตรงนั้นบนราวสะพานนั่งปุ๊บแล้วก็โดดเหมือนจะวิ่งหนีแล้วก็โดดลงสะพานโดดลงน้ำเงี้ยผมนึกว่าวิ่งวิ่งมาวิ่งมาจากเลาะเลาะทางแบบที่เราไฟไฟเราส่องเลาะทางมา
แสดงว่ารถพี่วิ่งไม่เร็วอะสิ
วิ่งไม่เร็วเลาะทางมาเพราะว่าตรงนั้นมันคอสะพานมันเยอะสมัยก่อนทางมันไม่ค่อยดีไง
อ๋อเห็นเขาวิ่ง
วิ่งวิ่งมา
จะวิ่งจะมาสวนกับเราแต่เขาไปหยุดปุ๊บแล้วเขาก็นั่งบนคอสะพาน
วิ่งมาสวนแต่อยู่ด้านซ้าย นั่งคอสะพานแล้วโดดเลยพอรถผมจะใกล้จะถึงโดดเลย พอรถผมจะขึ้นคอสะพานเขาโดดโดดปุ๊บผมก็ตีไฟเลี้ยวลงข้างทางตรงสะพาน
อืมอืมอืม
แล้วผมก็ไปหยิบไฟฉายมาส่องดูก็ไม่เห็นผมก็ตะโกนเรียกเขาคุณเป็นไรหรือเปล่า
ตอนนั้นคิดว่าตรงนั้นน่ะ ใต้นั้นเป็นน้ำเหรอ
เป็นน้ำผมก็ว่าเป็นน้ำหรือเปล่าผมก็ไปส่องดูมันก็ไม่มีน้ำ พอไฟฉายส่องดูก็มีเห็นแต่กอหญ้า ผมก็นึก
ลึกลึกไหมลึกไหม
มันเป็นสะพานไม่ลึกไง มันเป็นสะพานแบบว่ามันมองน่าจะประมาณสักสองสามเมตรแต่มันไม่ลึกไงผมถึงนั้นอยู่แต่ในสายตาว่าโดดน้ำหรือหนีอะไรปุ๊บมันก็ไม่เห็นมีคนมาผมก็จอดรถมันก็ไม่มีใครผมก็เอ๊ะฆ่าตัวตายคิดไปหลายๆอย่างไง
อ่าอ่า
ผมก็ไปส่องดูผมก็เอาไฟฉายส่องเอาลงไปดูข้างล่างก็ไม่เห็น
อ๋ออ๋อพี่โดดลงไปดูข้างล่างเลยเหรอ
เอารถจอดข้างทางแล้วเอาไฟฉายไปส่องดูตรงกอหญ้ามันก็ไม่มีคนผมว่าถ้าเขาเจ็บ
อ่า อ๋อแต่ไม่ได้ลงไปตัวพี่ไม่ได้ลงไม่ได้โดดลงไปตามไปดู
อ่า ไม่ได้โดดแต่ผมอยู่ตรงราวสะพานส่องมันน้ำมันตื้นๆไม่ไม่ใช่แบบน้ำมันไม่มีแบบสะพานมันตื้นเขาเรียกอะไรสะพานมันไม่สูง
อ่า อ่า ไม่สูงมาก
แล้วไม่มีน้ำ
อ่า
อ่ามันไม่สูงมาก
เป็นไปได้ไหมเขาอาจจะแอบอยู่ข้างใต้
นั่นแหละผมสงสัยผมเดินลงไปดู เดินลงเอาไฟฉายไปส่องคือว่าอาจจะตกกิ้งไป
อ๋อ อันนี้ลงไปจริงๆเหรอ
ลงไปจริงๆลงไปข้างๆผมก็เห็นเป็นผู้หญิงผมว่านั่นไงเห็นผู้หญิงใส่ชุดมาผมก็ความคิดเป็นอย่างนั้นนะ
ทำไมกล้าลงไปลึกขนาดนั้น อืม
ผมก็ไม่ได้คิดอย่างอื่นไงก็เอ๊ะทำไม
อืม
เผื่อเขาจะได้บาดเจ็บเผื่ออะไรก็คิดคิดไปอย่างนั้นไม่ได้คิดอะไร
ไหนบอกรายละเอียดของการคือเครื่องแต่งกายเขาหน่อยดิ
เขาเขาใส่ชุดกระโปรงเหมือนชุดราตรีอ่ะ ใส่
สี
สีแดง ใส่สีแดงใส่กระโปรงใส่สีแดงไว้ไว้ผมยาวแล้วก็วิ่งสวนมาวิ่งสวนมาปุ๊บแล้วก็หยุดหยุดแล้วก็ขึ้นไปนั่งบนสะพานแล้วก็ รถผมใกล้จะถึงประมาณองค์พระโดดเลย ผมอ้าวผู้หญิงนี่ทำไมโดดผมก็
อืมก็ไม่ห่างกันด้วยนะเนี่ย
ไม่ห่างผมก็เลยขับรถจอดเปิดไฟแวบๆผมก็หยิบไฟฉายมาส่องดูว่า โดดไปทำไมผมก็นึกว่ามีน้ำฆ่าคนฆ่าตัวตาย
ตอนที่พี่เห็นเขาอะพี่เปิดไฟสูงหรือไฟต่ำ
เอ่อตอนนั้นผมเปิดไฟต่ำอยู่วิ่งมา อยู่ที่ผมเห็นอ่ะมันเปิดแล้วก็วิ่งมันมองเห็นอยู่แล้วมันมืดมันมืดขวาก็มืดมืดสนิทหมดอ่ะมันก็เลยเห็นแจ่ม
อ่า
เห็นว่าผู้หญิงวิ่ง
ผู้หญิงคนนั้นหน้าตาดีไหม
มองไม่เห็นหน้าผมมันบังผมปิด วิ่งมาผมกระเซาะกระเซิงผมปิดหน้าแต่ว่าเป็นผมยาว
อื
เป็นผู้หญิงหน้าอายุสักยี่สิบเกือบสามสิบไปแล้ว
ม
ผอมสูง
อืมอืม
ผอมสูงแล้วเขาก็ วิ่งวิ่งมาสวนกับรถไฟแล้วก็โดดผมก็เอาไฟฉายไปส่องไปจอด
ไม่
พอโดดปุ๊บผมก็ว่าคงแบบ น่าจะถ้าโดนน้ำก็จะต้องมองเห็นไปดูว่ามันไม่มีน้ำมันเป็นดิน
อืม
ถ้าเป็นดินปุ๊บตกมันก็ต้องกระเด็นอยู่ใต้หรือเปล่า ผมไม่เป็นไรเพื่อนผมมึงกล้ากล้าไปดูเอากูก็สงสารเขานะคิดว่ากลัวแบบว่าได้รับบาดเจ็บ
คือตอนนั้นไปคนเดียวใช่ไหมแต่ว่าไปเล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนเลย
ไปคนเดียวครับอยู่ เออ
ด้วยความที่ผู้หญิงคนนั้นหน้าตาดีก็เลยเอ้ยทำไมไม่ลงไปดู
เออไม่ไปดูคือเขาอาจจะมีปัญหาแล้วก็อยากจะช่วยเหลือเขาว่าถ้าเกิดเขาโดดลงไปแล้วอย่างน้อยก็ได้รับบาดเจ็บ
อ่า อ่า อ่า
พอดูไปน้ำปุ๊บถ้าเป็นน้ำปุ๊บมันก็ไม่เห็นแต่นี่มันไปดูมันไม่มีน้ำมันเป็นดินเป็นดินอย่างน้อยก็ต้องเจ็บพอเจ็บปุ๊บอาจจะ
อืม
โดดตกที่สูงแล้วกิ้งล้มไปตรงกออะไรไปตรงใต้ความคิดไงก็
อืม
ลงไปเพราะมันไม่ลึกถ้าลึกผมไม่กล้าลง
อืม อืมอืม
แล้วสมัยก่อนมันมันก็เอาไฟฉายส่องก็ไม่เห็นไม่เห็นอะไร
พอไปดูแล้วไม่เห็นแล้วรู้สึกไง
ไม่ ไม่เห็นรู้ใจหายใจไม่ดีแล้ว <laughs> ใจหายไม่ดีแล้วผมไม่เห็นใจหายแล้วผมโอ้
อืมใจหายเลย
โดนอีกสละมั้งผมว่างั้นนะอยู่ปุ๊บผมไปแล้วเลยผมไม่อยู่แล้วอย่างนั้นนะอยู่เห็นอย่างนั้นนะ
อืม
ผมว่าโดนแล้วอย่างนั้นนะไม่เห็นเพราะผมเรียกด้วยไงคุณคุณเขาก็ไม่ตอบแล้วมันมองปุ๊บมันมีกอหญ้าไม่กี่กอสองมันต้องเห็นไม่เห็นเลย
อืม
ไม่เห็นเลยผมก็เลยแนบมาเลย
คนที่มาเล่า
อืม
ประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับเรื่องสิ่งลี้ลับที่เจอเนี่ย
ครับ
โดยมาก
อืม
การเล่า
อืม
จะจะจะมีความอ่าสีหน้าหรืออะไรเงี้ยจะมีความตระหนก
อืม
อ่าความกลัวหรืออะไรต่างๆแต่ในขณะเดียวพี่เล่าเนี่ย อ่ามีผมได้ยินแต่เสียงหัวเราะพี่แล้วก็ ดูขำ พี่รู้สึกยังไงครับกับกับเหตุการณ์ที่พี่ไปเจอแล้วหรือพี่พี่ขำเหรอ
ครับ ผมไม่ขำผมตกใจแต่ผมมาเล่าให้ฟังว่าเพื่อนเออคือคือหมายความว่าผมเอามาเล่าให้เพื่อนแล้วเพื่อนก็มาเล่าให้ฟังบอกโอ้มึงทำไมกล้าไปดูไม่กลัวก็กลัวเหมือนกันที่เล่าเล่านั่นก็กลัวอยู่
อ่า อ่า อ่าฮะ เออ เออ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 
คือผมเป็นคน
อันนี้ไม่ได้ว่าอะไรอันนี้หมายถึงว่า
อ่าไม่ใช่ไหมก็ก็เลยเล่าให้ฟังเพื่อนก็บอกโอ้มึงกล้าไปอะไรอย่างเงี้ยลักษณะอย่างเงี้ย
อ่า เพราะว่าโดยมากจะมาเล่าเนี่ยก็จะสีหน้าจะ
ครับ ครับ เศร้าๆครับ
คือเล่ากลัวความกลัวหรือว่าก็คืออยากให้เราฟังเราเชื่ออะไรต่างๆเงี้ยแต่ของพี่เล่าแบบสบายมากสบายสบายแต่เล่าได้คล่องมาก
ครับ ครับ โอ้ ครับ
เล่าได้สนุกอ่า ซึ่งถ้าเป็นผมผมเจอเหตุการณ์อย่างพี่พี่ก็ผมก็ต้องคิดว่าเป็นคน
โอ้
เพราะมันเห็นเป็นเนื้อเป็นหนังอะถูกป่ะล่ะ
ใช่ครับเป็นคนตอนนี้ผมลงไปดูมันมันไม่ใช่
เออ ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้ว
แล้วก็อดขำตัวเองไม่ได้ที่พอเจอแล้วมันใจมันหายนะ
ใจมันหายแล้วไม่อยู่แล้วผมก็
อื ม
เห็นแล้วมันอยู่
อืมอืมอืม
ผมไม่อยู่แล้วผมเหยียบเป็นร้อยเหมือนกัน <laughs> ไม่อยู่แล้วอย่างนั้นน่ะ
พอพี่ขึ้นรถแล้วพี่ ขับรถไปเนี่ย เส้นทางที่พี่ไปอะมันมีใครตามมาไหมหรือมีรถสวนมาไหม
ไม่มีรถสวนไม่มีนั่นเลยเงียบเลยสมัยก่อนมันมันรถมันน้อยไม่เหมือนทุกวันนี้ไง
อืมอืมอืม
ผมก็ขับยาวมาเลยยังอยู่
ดูแล้วไม่มีใครตามผู้หญิงคนนี้มาหรือว่า
ไม่ไม่มีใครตามมามองดูข้างเครื่องรถไม่มีมาเลย รถขนาดฝั่งขวานู้นก็ยังไม่มีสวนมาเลยสมัยก่อนน่ะแล้วก็ข้างหลังก็ไม่มีมามีตอนมาเจอที่บางปะอินมันจะมีสายอีสานสายอะไรมาเจอรถตรงนี้อยู่
อืม อืมอืมอืม
แล้วตอนนี้ก็ผมมาทีไรผมก็จะบอกว่าเนี่ยพ่อเคยเจอเนี่ยผู้หญิงตกตรงเนี้ยลูก
อ๋อนี่คือเล่าให้ลูกฟัง
จะเล่าให้ลูกเนี่ยพ่อเจอตรงเนี้ยจะมาเวลาไปบ้านมาก็เนี่ยพ่อเจอผู้หญิงโดดแล้วไม่เป็น
อ้าว ทำไมต้องเล่าล่ะไม่กลัวว่าลูกลูกสาวจะกลัวเหรอ
เขาไม่กลัวแล้วเล่าให้ฟังว่าในประสบการณ์ที่พ่อเคยเจอเล่าให้ฟังเนี่ยโดดตรงนี้เลยลูกพ่อเห็นอยู่ตรงเนี้ยสมัยก่อนเล่าให้ฟัง
อ๋อเหรอแล้ว
ลองเล่า
เอาแล้วแล้วแล้วลูกว่าไง
แล้วพ่อไม่กลัวเลยพ่อไม่กลัวเลยพ่อก็กลัวเหมือนกันพ่อก็คิดว่าเออคงจะเป็นอะไรหรือเปล่าก็ไปส่องดูไม่มีพ่อก็
อืม
ไปแล้วไม่อยู่แล้วอยู่
อืมเป็นผมผมก็ลองเล่าเพราะเจอเจอเหตุการณ์ตรงนี้อย่างเงี้ยแล้วเราก็ผ่านบ่อยๆผ่านมาเป็นปีเป็นเดือนเป็นปีก็ไม่เคยเจอมาเจอวันนั้นอย่างเงี้ยก็
แล้วฟัง ครับ ผ่าน มาเจอ
ก็มันก็อดเป็นอยู่ในความทรงจำประทับไม่ได้นะ
เวลาไปกับลูกมาปุ๊บก็จะบอกเนี่ยตรงนี้พ่อเจอจะเล่าให้ฟังทุกครั้งถ้าเวลาไปพ่อเจออยู่ตรงนี้
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
บอก จอดรถไปดูไหมเดี๋ยวพ่อพาไปดูโอ้แมวโอ้แมวเดี๋ยวหนูไม่ไปแล้วหนูไม่เอาบอกบางทีบอกเนี่ยไว้ให้ดูบอกไม่ไม่ดู
อ่า อืม
บอกว่ามันเป็นทางผ่านแต่ว่าตรงนั้นก็ไม่ได้ไปถามดูว่ามันน่าจะมีคนตายหรือคนอะไรมันไม่เห็นแต่ถ้าเกิด
อืม
เอ่อถ้าบางทีถ้าคิดเป็นมิจฉาชีพไม่ใช่มันก็ต้องจี้ชิงเรามันก็ดูว่าเห็นบอกว่าเราเห็นเห็นมันโดดจริงๆเราก็แล้วก็กลัวว่าเอ๊ะมันไปยังไงอะไรยังไง
อืม นี่นี่คือเรื่องเรื่องนี้หมดแค่นี้ใช่ไหม
หมดแค่นี้ครับที่เห็นสั้นๆนะอยู่
อ๋อ พูดถึงด้านเรื่องคนตายเนี่ยผมเชื่อว่า
เนาะ
ทุก ทุกตารางนิ้วไม่เอาดีกว่า
อ๋อ
คือทุกปลายเข็มที่จะหลดลงไปในพื้นแผ่นดินเนี่ยไม่มีคนไม่มีตรงไหนที่ไม่มี คนตายผมเชื่อว่านะ
โอ้ครับ
มันอาจจะเป็นระยะเวลาที่นานหรืออะไรต่างๆเนี่ยอย่างอย่างตรงจุดที่เรานั่งเนี่ยผมเชื่อว่า
ครับ อืม
เราก็ไม่รู้ว่ามันเคยเป็นอะไรมาก่อน
อ๋อใช่ครับ
นะสถานที่นี้นะ
ครับ
ใช่ไหมครับ
อืมใช่
อ่าเคยเป็นอะไรมาก่อนแล้วก็จะมีคนตาย
อืม
เพราะว่านักโบราณคดีหรืออะไรบางทีเขาขุดไปก็เจออะไรเยอะแยะไปหมดใช่ไหมทับร่างที่ทับซ้อนกันอะไรต่างๆคนตายอ่ะ
ครับ เจอครับ ครับ หมู่ อืม
มันมีอยู่ทุกที่อ่ะพี่ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ
มีทุกที่ ครับ
อืมแต่ ตรงที่จุดที่ตาย อาจจะมีวิญญาณที่มีความผูกพัน
โอ้
อยู่
ครับ
ไม่แง่ใดก็แง่หนึ่งหรืออะไรสักอย่างหนึ่งตรงนั้น
หรืออาจเขาจะไปฆ่าตัวตายหรืออะไรแล้วแล้วมันทำให้คนเห็นเขาอะไรมัน
ฆ่าตัวตายเหรอ
ครับ หรืออาจจะวิ่งหนีเพราะเขาวิ่งที่ที่รถผมส่องไปเขาวิ่ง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 มาแล้วก็หยุดชะงักปุ๊บขึ้นสะพานแล้วก็โดดเลยอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเกิดว่าคนแบบคิดสั้นผมก็ว่าเขาก็จะต้องซึมต้องเดินต้องอะไรใช่ไหมแต่
เป็นไปได้เหมือนกันนะ
อันนี้วิ่งวิ่งวิ่งมาเหมือนจะกระโดดลงเลยอย่างเงี้ยดูตอนนี้ผมก็นึกว่า
อืม
เขาหนีอะไรมาแล้วผมก็ดูแล้วมันไม่มีใครไม่มีใครตามไม่มีใครไล่ขับไล่เขาผมถึงกล้าไปดูไม่งั้นผมก็ไม่กล้าดู
ถ้ามีการสืบประวัติหรืออะไรก็ไม่แน่นะ
ครับอยู่
ไม่แน่นะผู้ว่าอาจจะผู้หญิงคนนี้อาจจะ
ครับ
หนีใครมาแล้วก็มีคนตามมานะแล้วที่สุดก็อาจจะ
โอ้
ต้องเสียชีวิตด้วย เหตุใดเหตุหนึ่งเงี้ยมันเป็นไปได้
ครับ อาจอาจจะเป็นไปได้ว่าหน้าน้ำเขาโดดตรงนั้นตรงเพราะผมไปหน้าแล้งมันไม่มีน้ำแล้วไง
เอาแต่แต่มันตื้นนี่
มันมันมันตื้นมันคนว่ายน้ำไม่เป็นก็มีสิทธิ์ที่ว่า
เออ
โดดลงไป
แหมมีเหตุมีเหตุมีผลมีเหตุมีผลนะอื
มัน ผมว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นแบบมีน้ำใช่ไหมโดดไปว่ายน้ำไม่เป็นบางทีตกใจก็กลัวแบบไม่รู้แบบใครอาจจะตามมาแล้วก็โดด
ม อื ม เอาละครับขอบพระคุณมากที่แหมนะครับ
อ๋อครับ ครับ
ที่มา เล่าประสบการณ์นะครับกับเรื่องนี้ เป็นการเรียกว่า ย้ำความจริง ในในประสบการณ์ที่เจอนะครับเพราะว่าเรื่องพวกนี้ใครไม่โดนไม่รู้
อืมครับต้องต้องต้องตัวเองถึงจะรู้ครับ
เนาะ นะครับ
ครับตัวเอง
<laughs> ขอบคุณมากครับ
ครับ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 
ยังมีอีกไหมฮะเนี่ย
อ๋อไม่มีแล้วครับเจอ
เล่าได้สนุกมาก
ไม่ไม่ครับมีไหม
ถ้ามีเดี๋ยวคราวหน้าถ้าไปเจอมาอีกอย่าลืมโทรกิ้งกังมาหาผม
อ๋อ อ๋อ ครับ
นะจะเชิญมาเล่านะครับและต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ
อ๋อ
พบกับผมแมนธวัชชัยธีรมัชชาสกุลใหม่ได้ในทุกๆวัน ศุกร์เสาร์และอาทิตย์ในเวลาเดียวกันนี้คือเที่ยงคืนนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนอนหลับฝันดีและก่อนนอนอย่าลืมสวดมนต์สวดพรนะครับ จะได้เป็นสิริมงคลหลับก็จะได้ฝันดีตื่นก็จะได้มีความสุขนะครับ สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็นสวัสดีครับ
คุณเคยสงสัยไหมว่าเหตุใด บางคืนเราจึงมองเห็นบางสิ่ง สิ่งที่เราไม่คาดคิดว่าจะปรากฏในมุมตายามวิกาล แล้วเราก็รีบปัดความคิดทิ้งว่าแค่ตาฝาดหรือคิดมากไปเอง แต่ความรู้สึกบางอย่างกลับไม่จางหาย เช่นความเย็นวูบ ความเงียบผิดปกติ หรือแม้แต่ความรู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังจ้องมองอยู่ มันเป็นเพียงภาพลวงตา หรือเป็นสัญญาณจากอีกมิติหนึ่งที่เราไม่เคยเข้าใจ เพราะบางทีโลกนี้อาจเต็มไปด้วยสิ่งลี้ลับมากกว่าที่ดวงตาของคุณจะมองเห็นได้ และบางทีสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีอยู่เพียงเท่าที่คุณเห็น
สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น